สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอ้ายังไงคู่รักอารมณ์ดีเผยแยกห้องนอนกันมาสามเดือนแล้วอีกหนึ่งคู่รักอารมณ์ดีอย่างตั๊กบริบูรณ์กับภรรยาเอลซี่ตันไอเชียซึ่งทั้งคู่สร้างครอบครัวด้วยกันและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนคือน้องบีลีฟซึ่งเราจะเห็นความน่ารักของพวกเขาผ่านจอแก้วและตามโซเชียลอยู่บ่อยครั้งล่าสุดทั้งคู่มาร่วมพูดคุยสนุกสนุกผ่านรายการอีหยังแว่ อี พี สามสิบสอง รายการของเอ็มบุษราคัมเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube เอ็ม บุษราคัมโดยมีบางช่วงบางตอนหนุ่มตั๊กบริบูรณ์เผยแยกกันนอนมาเป็นเวลาประมาณสามเดือนแล้วเนื่องจากโควิดตั๊กออกไปเจอคนเยอะทำให้ตั๊กต้องนอนในห้องกล้องกับฟูกปวดหลังมากวันนี้เองเพิ่งได้กลับขึ้นไปนอนบนห้องขึ้นไปนะก็ปัญหาเดิมๆฟังเขาบ่นเรื่องลูกเรื่องนั่นนี่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ